รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอ ก็ไม่เคยรักอะไรฉันรอเธอ เสมอ เธอก็รู้ฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จำไม่ได้ใจแค่สบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากร้องที่จะต้องเพียงเรื่องเดียวอย่าพักแค่ครึ่งใจให้เธอต้องมากับฉัน เก็บไว้ครึ่งใจ ที่เป็นความจำแล้วกัน ตัวฉันเข้าไป เอาไปซ่อนในแสงใจ จะเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมใจ ให้เธอ ฉันหวังลึกในใจว่าเธอแก่ไปคิด แต่มันเป็นแค่ฝันลอยลอยสักวันหนึ่ง วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานกว่าวันพรุ่งนี้ อาจมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จำไม่ได้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากร้องที่จะต้องไปเรื่องเดียว อย่าพักแค่ครึ่งใจให้เธอต้องมากับฉัน เก็บไว้ครึ่งใจ ที่เป็นความจำแล้วกัน ไปตัวให้ฉันเข้าไป เอาไปซ่อนในแสงใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่ง ขอเข้าไป ขอเติมใจให้เธอ อยาก เธอรู้บ้างไหม เก็บ ไว้ครึ่งใจ ที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฝันเข้าไป เอาไปซ่อนแสงใจ ใจเธอแค่เพียงครึ่งใจ ก็เข้าไป แค่ครึ่งใจ แต่คือมันก็ช้าไป ครึ่งใจ ที่เป็นคนใจแล้วกัน เอาให้ฉันเข้าไป เอาที่สนใจหัวใจ จะเธอแค่เพียงครึ่งใจก็เข้าไป ให้ เธอ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอเสียงให้ดังหน่อยได้ไหมครับ โอ้ น่ารักจริงๆเลย นะครับผมก็ วันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ต นะครับคอนเสิร์ตที่ ทำไมเราไม่ออกมา เฮ้ย ไอ้
ทำไม
ครับ
ทำไมเวลาเรียกออกมา
ครับ
ไม่เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการ
กลับเข้าไปแล้วกลับเข้าไป
เข้าไปหน่อย
กลับเข้าไปกลับเข้าไป เอาแล้วครับผม คือเป็นการเสียเวลาณบัดนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ นักร้องหน้ามน คน ยืนแผ่นดินสั้น และวันพรุ่งนี้ เขามาพร้อมกับเสียงร้องอย่างเดียว เขาไม่ได้มาพร้อมกับความฮาอย่างเดียว แต่เขามาพร้อมกับ ขาสั้น นักร้องคนนี้คือ ริทเดอะสตาร์
ไม่ออกได้ไหมอ่ะ
นี่ไง
คือคือเปิดตัวให้ยิ่งใหญ่อ่ะประทับใจ
ครับ
แต่คำพูดในนั้นน่ะขอความหมายดีๆได้ไหม
ครับผม
บางทีในตัวก็มีจุดอื่นที่เป็นข้อดีอยู่บ้าง
อ๋อ
นะ
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
งององอนิดนึงแม่จะมีอยู่นี่งอ
ลุกได้ไหม นี่ เอา
พาไปหน่อย
เอาจริงนะ
ฮะ
คือ เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะ คือแบบ เมื่อกี้เนี่ยเราอาจจะพูดอะไรที่มันแบบฝืนใจไปบ้าง
อ่า
แต่ใจจริงแล้วเนี่ย
ครับ
ลิฟดีทุกอย่างสำหรับกันจริงนะ คือแบบ ทุกวันเนี่ยทุกวันที่ลิฟไปเรียนที่ขอนแก่นน่ะ
ครับ
เราก็เจอรูปลิฟทุกวันเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าลิฟยังอยู่กับลิฟตลอด ลิฟไม่เคยจากไปไหนเลย เสาร์อาทิตย์ลิฟก็ลิฟก็มาร้องเพลง หมอบ้าอะไรใส่กางเกงยีนร้องเพลงได้ทุกอาทิตย์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นิด
ถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ขอโทษนะ
ครับ
คือไปไปเรียนไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือ
ไม่ได้ไปสู่สุคติ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่จะไม่เจอกันเลยมันก็ต้องเจอกันได้บ้าง
ครับยืนกลางเวทีดีกว่าครับ
นะฮะ ฮะอ๋อลืมไป center
เซ็นเตอร์
เอาไฟไฟช่วย follow มาเยอะๆเลยนะฮะ ไฟ ไฟมีสองหลอดนะครับลิฟให้กันไปหนึ่งหลอดครึ่งเลยนะฮะตัวนี้เอาครึ่งหลอดพออ่ะอย่างนี้ได้ได้ได้ถือว่าโอเค นะฮะ โอเคเลยพี่โอเคเลยนะครับเราเป็นห่วงคือ
จะ จะพูดอะไรเนี่ยให้เกียรติผืนแผ่นดินเกิดของของผมด้วย
อะไร ที่นี่ที่นี่บ้านกัน
ที่บ้านผม
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ยประเทศไหน
หัดพูดอยู่
หัดพูดอยู่
สุพรรณบุรี พูดไงนะ
สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
สุ สุสุพรรณบุรี
เออใช่สุพรรณสุพรรณบุรีนี่แหละ
เออครับผมอ่ะก่อนอื่นสวัสดีก่อนครับ
อ่ะ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บนะฮะ
นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
คอนเสิร์ตการกุศล
เพื่อวัดพระบาทน้ำพุครั้งที่สามครับผมนิด
สามครับ
ไม่ตบมือเลย
เราต้องแสดงความภูมิใจนิดนึง
อ่านิดนึง
เพราะเราได้ทำบุญร่วมกัน
ถูกต้องนิด
จริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้ลิศจะไม่ลิศเลือกที่จะไม่มานะครับในตอนแรกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่มาทำบุญร่วมกันแล้วเนี่ยจะได้เกิดมาเจอกันนะครับ คือ สำหรับลิศกับแฟนๆทุกคนข้างหน้านี้อยากเจอมากในชาติหน้า แต่สำหรับกันเนี่ย พอแล้วไหมชาตินี้ เราเล่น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  เฮ้ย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 กัน
ลิศจำได้ไหม
จำไม่ได้
ยังไม่ได้ถามเลย
อ่ะ
คือคอนเสิร์ตเนี้ยที่เนี้ยลิศเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่
จำได้ใช่ไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ลิศมา
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ลิศมาที่สุพรรณ
ใช่ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่
นะครับ ครั้งที่สองซึ่งจะเป็นครั้งที่สาม
เออ
ใช่
คือครั้งที่สอง
ของลิศเป็นครั้งที่สามของงาน
ของลิศ ใช่คือครั้งที่สองลิศไม่ได้มาก็เลยไม่นับเป็นครั้งที่สอง
ใช่ ไม่ใช่
ก็เลยนับครั้งที่สามครั้งที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ลิศมาครั้งที่หนึ่งคือครั้งที่หนึ่ง
เป็นใช่ ครั้งที่หนึ่งแล้วครั้งนี้คือเป็นครั้งที่สองที่มาครั้งที่สามของครั้งที่สาม
และครั้งที่ โอเค
ใช่ สรุปลิศมาครั้งที่สอง
กูรู้แล้ว
กัน กันครับ
ครับ
กันต้องพูดพอๆนะครับ
ครับผมพูดพอครับ
พูดพอๆนะครับ
มันเป็นภาษาพ่อขุนรามคำแหงเราอยากจะอนุรักษ์เอาไว้
เวลา อ๋อ อ๋อ
ในบางเวลาที่เราอยากใช้
ใช่
โอเค
แม่นี่เอาพ่อขุนรามพูดกับคนอื่นผู้ใหญ่มาก
ไม่ได้ไม่ได้
บอยอย่างเงี้ย
อู้
บอย
ไม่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 
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
คิดถึงไหม
ซึ้งป่ะ
ซึ้งซึ้ง
ไม่ แต่ว่า อันนี้มีความจริงจะมาบอกกันจริงๆกัน
ครับ
คือ เอาตรงๆนะ
ครับ
เขาไม่เจอนาน ก็ ตรงๆเลยว่าก็คิดถึงนะเว้ย
เหมือนกันเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกัน
กอดทีนึงดิ
รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ความจริงใจที่
ก็สมัยก่อนตอนที่เราตอนที่เราอยู่ออกจากบ้านใหม่ๆแล้วก็กอดกันทุกวันตอนเช้ากอดไปทำไม ไม่ใช่
ไม่ใช่
เบรกให้บ้างบางทีอะไรก็เบรกให้บ้าง
ไม่ไม่กอดไม่กอดก็
ไม่กอด
นานๆทีเจอกัน
ใช่
ก็กอดออกสื่อแต่ว่า
แต่ว่าลับหลัง
ถีบกัน นะครับ
ครับ
เกลียดกันมาก
ใช่
เอาคิดให้คนคอนเสิร์ตนี้จะยาวกี่ชั่วโมงนะ
กี่ชั่วโมงดีฮะ
แล้วก็
เดี๋ยวคอนเสิร์ตนี้มีเพลงทั้งหมดหนึ่งสองสาม